ราศีนะครับที่มีเกณฑ์โชคลาภนะครับในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับจะมีราศีของทุกคนหรือเปล่านะครับพบกับอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับตอนนี้เราเข้ามาสู่จังหวะของเมษายนทุกคนนะโอ้โหเวลาทุกคน เวลามันแป๊บแป๊บจริงไหม ใครว่าเวลามันนาน แต่ว่าถ้าเกิดว่าความทุกข์มันอาจจะนานเนาะจริงไหมมันนานเหลือเกินหนึ่งวันหนึ่งนาทีนี่มันนานแต่ถ้าเกิดว่ามันมีความสุขเนี่ยหนึ่งวันหนึ่งนาทีห้านาทีมันเร็วเหลือเกินจริงไหมทุกคนนี่นะครับเข้ามาจังหวะเมษาแล้วแล้วเดือนหน้านะครับทุกคน อีเวนต์ใหญ่ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องตื่นเต้นนะทุกคนนะถ้ามารู้ดวงไม่ต้องตื่นเต้นแล้วควรจะมารู้ดวงด้วยเพื่อไม่ให้ตัวเองตื่นเต้นใช้คำนี้เพื่อไม่ให้ตัวเองตื่นเต้นไม่ต้องไปรับเลิฟอะไรส่งเสริงอาจารย์จะบอกนะไม่ต้องเพราะอะไร เพราะคุณต้องมารู้ดวงตัวเองอ่ะถูกต้องดีกว่าอันนั้นเยอะเลยแล้วมันจะป้องกันและระมัดระวังชีวิตของคุณน่ะได้มากกว่าสุดๆเพราะอะไรคุณไปทำนั่นน่ะคุณก็ไม่รู้อีกว่าดวงคุณน่ะต้องเจอกับอะไรแล้วคุณก็ไม่ระวัง นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณอ๋อรู้แล้วเอออ่ะมันต้องเจอกับนี้เราเตรียมตัวอันนี้ไว้นะเราเตรียมอันนี้ไว้นะแล้วคุณที่เหลือคุณจะไปทำบุญให้คุณสบายใจคุณทำเลยทำอะไรก็ได้นะครับสบายใจให้ทำทำไปเลยทำบุญอ่ะ ไม่ต้องรอหรอกว่าให้ต้องมาบอกทำนู่นบุญก็คือบุญครับอยู่ที่สำคัญตรงที่ว่าคุณทำแล้วสบายใจไหม ขออย่างนี้นะอ๋อแต่ว่าขออย่างนึงก็แล้วกัน เวลาที่มีคนบอกว่านะครับให้อย่างเช่นไปทำอะไรเช่นดาวพฤหัสให้ถวายพระพุทธรูป อาจารย์จะบอกนะทุกคน พระพุทธรูปที่อยู่ถ้ามันไม่งาม ถ้ามันไม่สวยเนี่ยนะ อาจารย์ถามทุกคนเลยนะ เป็นคุณคุณจะอยากไหว้ไหม คุณทำบุญอะนะครับอันอื่นๆน่ะโอเค แต่ว่าเช่นทำบุญพุทธรูปเพื่ออะไรเพื่อให้พระเอาไปตั้งบนหิ้งเอาไปถามจริงๆคุณเห็นยังไม่งามอ่ะเป็นคุณคุณจะไปตั้งบนหิ้งแล้วคุณจะไหว้แล้วคุณจะกราบไหม จริงไหมครับทุกคน ถ้าจะทำอ่ะนะอาจารย์จะบอกนะ ไม่ต้องเอาแค่รวบรวมเงินน่ะนะที่คุณจะซื้อทั้งหมดน่ะเอาไปซื้อพระพุทธรูปอย่างเดียว หรือไม่จริงๆอะนะคือคุณปฏิบัติตัวเองอะคือสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ อาจารย์แนะนำลูกค้าลูกค้าอาจารย์ทุกคนนะครับให้นั่งสมาธิ นะครับ เพราะปฏิบัติคือคุณไปฟังที่ไหนก็ได้แหละนั่งสมาธินี่คือ the best ที่สุดแล้ว ทำให้ใจคุณจิตคุณเบาใจคุณเบาแล้วคุณจะควบคุมจิตใจตัวเองได้แล้วคุณก็จะเขาเรียกว่าควบคุมสถานการณ์ในชีวิตได้อันนี้ถึงจะเรียกว่าควบคุมดวงหรือบางคนถ้าเกิดปฏิบัติจนถึงขั้นสุดๆก็คือเหนือดวงคืออะไรไม่สะทกสะท้าน คำว่าเหนือดวงคืออะไรไม่สะทกสะท้านกับปัญหาครับผม ปัญหาอะไรมาอยู่จิตเราอยู่เหนือปัญหาอะไรมาจิตเราอยู่เหนือเหนือปัญหาอ๋อเราเห็นพออยู่เหนือปุ๊บอ๋อเราเห็นทางแก้แล้วเหมือนเรามองแบบ bird eye view อะ เออเราเห็นแล้วปัญหาคืออะไรเอ้ยมาอย่างนี้เอ้ยเราแก้อย่างนั้นอย่างนี้แต่คนส่วนใหญ่ปฏิบัติไม่ได้ยังไม่ปฏิบัติเลย แล้วพอปัญหามามันทำไมครับสั่นไหวจิตมันสั่นไหวมันกลัวมันต้องหาทางนู่นหาทางนี้แต่ว่าคุณกลัวบางทีคุณกลัวในสิ่งที่คนเขาบอกให้คุณกลัวมันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้เกิดสิ่งนั้นหรอก นึกออกไหมฮะ คุณต้องมารู้ดวงตัวเองก่อนว่าดวงของคุณน่ะมันจะต้องเจอเรื่องอะไร อันนี้คือจริงๆแค่นั้นเอง ดูดวงกับอาจารย์ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ พิธีกรรมก็ไม่มีอยู่แล้วนะทุกคนนะ ราศีแรกนะครับนั่นคือราศีมีนนะครับ ลัคนามีนนะทุกคน ถ้ารู้ลัคนานะครับ ให้เน้นไปที่ลัคนาเลยนะครับ ราศีมีนเนี่ยนะครับ ดาวราหูย้ายออกนะทุกคนนะ แล้วเสาร์จะเข้ามาแทนนะ นะครับ ห้าแปดกับห้าเจ็ดเนี่ย มันคนละ เขาเรียกว่า ถ้ามันจะมีเรื่องมีราวเนี่ย มันมีเรื่องมีราวคนคนละอย่าง แต่อย่างน้อย ห้าเจ็ด ก็ยังดีกว่า ห้าแปด นิดนึงตรงที่ว่า เอออะ อย่างน้อยก็แค่เหนื่อยใจ แต่ไม่ต้องไปมีเรื่องเป็นคดงคดีขึ้นสงขึ้นศาลว่าความอะไร นึกออกไหมฮะ อย่างน้อยก็คือเหนื่อย เหนื่อยใจจะเหนื่อยใจหรือไม่อยู่ที่คุณว่าคุณจะรับเอามันมาหรือเปล่านะทุกคนนะ สำหรับราศีต่อไปนะครับ นั่นก็คือชาวราศีธนูนะครับทุกคน ธนูนั่นนะครับ ก็บอกธนูช่วงนี้ก็กำลังมาเรื่องโชคลาภนะ ธนูก็เป็นจังหวะดวงอีกดวงหนึ่งนะครับ ราศีลัคนาหนึ่งนะ ที่กำลังจะดีเพราะว่าดาวพฤหัสนะครับกำลังจะย้ายนะครับ ออกจากช่องเสียนะครับ จะออกจากช่องอรินะครับ แต่คราวนี้ การจะตัดสินใจอะไรหลังจากนี้นะครับ ต้องรอบคอบที่สุด ทุกอย่างต้องรอบคอบอยู่แล้วครับสำหรับอาจารย์ คือเน้นอะไรเพราะว่าชีวิตนะทุกคนมันไม่ใช่ เขาเรียกว่าพอเราอายุมาเยอะจริงไหมทุกคน อายุมาเยอะ เพราะเราก็ขึ้นสี่สิบบวกแล้ว <laughs> เราก็ขึ้นสี่สิบบวกแล้วเนี่ย เราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้องรู้แล้วว่าอ๋อเฮ้ยอะไรมันมันต้องวางแผนอ่ะทุกคนจริงไหม มันจะไปคิดเองเออเองเราคิดว่าไอ้สิ่งที่เราคิดน่ะ มันจะได้แบบสิ่งที่เราคิดอย่างนั้นน่ะ อาจารย์ถามเนอะอะอย่างสี่สิบบวกมาเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันมีสักกี่ความคิดที่มันที่มัน success ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกความคิดเลยที่เราคิดมา จริงไหมทำไมไอ้ตรงนี้ตั้งใจแล้วทำไมมันไม่ได้ทำไมตรงนี้ไม่ตั้งใจแต่ทำเล่นๆขำๆแล้วมันได้ เอออะไรแบบในดวงนะครับ มันมีคำตอบให้คุณหมดทุกอย่างเลย อยู่ที่ว่าคุณมารู้ดวงของคุณจริงๆหรือเปล่าแล้วดูดวงกับอาจารย์นะครับทำไม ไม่มีพิธีกรรมอยู่แล้วแล้วบอกดวงแบบล่วงหน้าเลยนะครับ เดือนต่อเดือนต่อเดือน เอาปัจจุบันทุกคนเน้นปัจจุบัน อดีตชาติอาจารย์ไม่เน้นนะพูดไปแล้ว ไม่มีใครพิสูจน์ได้ด้วย นะคิดรู้ไปไม่รู้หรือมันไม่มันเหนื่อยใช่คำนี้ มันเครียดเพราะอยู่ในใจมันเอ๊ะมันใช่มันอันนั้นอันนี้เพราะมา อย่าเลยครับเอาปัจจุบัน <laughs> เอาปัจจุบันดีกว่าแล้วไปอนาคตอันใกล้ดีกว่าเพราะปัจจุบันจะส่งถึงอนาคตอันใกล้นี้จริงไหมทุกคนเนาะนะครับสำหรับราศีธนูนะจะแนะนำว่าให้มาคุยกันแต่ตอนนี้รักษาเนื้อรักษาตัวก่อนนะนะครับอย่าให้มีเรื่องมีราวนะต่อไปนะครับนั่นคือชาวราศีเมถุนนะครับเมถุนเนี่ยบอกเลยนะว่าพฤหัสย้ายรอบนี้มัน ต่อให้ตำแหน่งดาวมันจะบอกว่ามันกำลังมันน้อยแต่มันก็ดีกว่ามันก็ดีกว่ามันไม่มาแล้วก็แล้วก็มันเสียหายแบบตอนนี้จริงไหมทุกคนอย่างน้อยมันดีขึ้นก็ยังดีกว่ามันมันเสียแบบตอนนี้สำหรับอาจารย์มองอย่างนี้นะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอะนะจริงๆสำหรับอาจารย์เนี่ยมันมีแกลบหลายแกลบในการที่วางดวงและทายดวงสำหรับลูกค้าที่มาดูส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแนะนำนะครับก็ลองมาคุยกันเพราะว่าคุณจะได้รู้จริงๆว่าอ๋ออะไรที่เป็นจุดเด่นในดวงของคุณอะไรที่เป็นจุดที่คุณต้องเพิ่มเติมขึ้นมานะแล้วก็อะไรที่คุณจะต้องเจอหลังจากนี้นะแล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องเขาเรียกว่าอะไร เตรียมตัวเพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้มั่งจริงๆอ่ะคุณทำอะไรแล้วคุณจะดีกว่านี้ อันนี้มีบอกอยู่ในดวงทุกคนนะคะ เพราะว่าพื้นฐานดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันสักคนนะคำว่าพื้นฐานดวงนะครับ มันมาจากเวลาเกิดของคุณเองนะครับ ทางโหราศาสตร์นะครับ ต้องเน้นตรงนี้นะครับทุกคน อย่างที่บอกนะว่าขโมยไม่มีการขโมยอะไรกันได้นะอาจารย์บอกเลยถ้าขโมยได้นี่คนนี้ขโมยก่อนเพื่อนแล้ว จริงๆนะทางโหราศาสตร์นะ อืม อย่าให้พูดนะฮะ <laughs> แล้วดูดวงอยู่บนความเป็นจริงนะดูให้ดูดวงอยู่บนความเป็นจริงด้วยนะสำหรับอาจารย์นะ ไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรที่มันอภินิหารแล้วกันมีแล้วกัน อยู่ความจริงล้วนๆเลย แล้วก็เกิดจริงล้วนๆเลย ต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีเมษ ราศีเมษนะจะต้องบอกเลยนะคะว่า จังหวะนะครับของดาวราหูเนี่ย ที่เขาจะย้ายเนี่ย มันจะทำให้เรามี active เยอะ มีไฟเยอะ แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันต้องระวังตรงที่อะไรมันเป็นดาวเกษตรบดีแล้วคืออะไร มันพร้อมจะมีคนเข้ามาหาผลประโยชน์จากเรา มันพร้อมจะมีคนที่เข้ามาแล้วเพื่อเพื่อจะนำพาให้เราอะไปเสียหายในอนาคตอันใกล้ได้ด้วย เพราะราหูนะครับคือความเขาเรียกว่าความไม่ชัดเจน นะคะข้อดีเขาก็มีนะครับ แต่คุณต้องมารู้ก่อนว่าในพื้นฐานดวงคุณน่ะ ดาวราหูจริงๆของคุณน่ะมันอยู่เรื่องอะไรนึกออกไหมนะครับ มันอยู่เรื่องอะไรแล้วอายุรอบนี้อายุรอบ ของคุณในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องอะไร แล้วเกณฑ์แต่ละเดือนจะเป็นเรื่องอะไร อันนี้จะทำให้ชีวิตของคุณนะครับ ง่ายขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่ารอบคอบที่สุดเลย จะดีที่สุดเลยนะสำหรับชาวเมษนะจะมองว่านะครับไม่ได้แย่นะ แต่ว่าพฤหัสกับราหูเนี่ยจะส่งผลให้เขาเรียกว่าเกี่ยวเนื่องกันอะแต่ว่าจะตอบได้ชัดๆเลยนะครับ คือต้องเห็นดวงของคุณก่อนเอาแบบชัดๆนะ ถ้ามีโอกาสมาคุยกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ